ถือกล้องเที่ยวกันสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กันหน่อยที่อุ้ยมองกล้องไหนวะกล้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ปะ วันนี้นะคะมาพบกับหน่อยนะคะใน ช่วงถือกล้องเที่ยวกันนี่แหละว่าเอ่อไม่ได้อัดคลิปนานแล้วนะคะวันนี้นะคะหน่อยอยู่นี่เลยข้างบน ข้างบนคืออะไร <laughs> หมู่บ้านช้างนะคะเป็นหมู่บ้านคชศึกษาของจังหวัดสุรินทร์นะคะอยู่ที่บ้านตะกลางอำเภอท่าตูมนะคะนี่ข้างหลังก็จะเป็นแบบว่าเห็นไหม ข้างหลังนู่นก็จะเป็นน้องนะคะเดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนนะคะเข้าไปนะ เข้าไปดูว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะคะอูมืด อ่ามืดประมาณนี้ วันนี้นะคะจะบอกว่าไม่ใช่วันนี้ดิไม่รู้ว่าทุกวันจะเป็นยังไงแต่ว่า คือเช็ดหน้ากล้องแป๊บ คือว่าเงียบมากนะ ทุกคนเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวยังไงหน่อยจะถ่ายบรรยากาศ มาให้ดูนะคะ จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะที่จะเข้าไปซื้อตั๋วซื้อบัตรต่างๆนะคะก็จะเห็นได้ว่าร้อนแล้วก็เงียบนะคะซึ่งแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะวันนี้ไม่มีการแสดงช้างนะคะหน่อยเข้าไปในราคาที่ ยี่สิบ บาทนะคะถูกมากนะคะส่วนราคาปกติก็จะตามป้ายเพราะจะมีการแสดงช้างนะคะก็ผู้ใหญ่ก็ห้าสิบชาวต่างชาติก็หนึ่งร้อยนะคะก็ตามป้ายที่หน่อยถ่ายได้เลยนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะนี่ไง เจอน้องแล้วเดี๋ยวซูมหน่อย มองเห็นไหมมันย้อนอะเออไม่เห็นหรอกเนาะ ก็คือตอนนี้นะคะหน่อยอยู่ที่หมู่บ้านช้างสุรินทร์ฮัลโหลนี่คือแลนด์มาร์กนะรู้สึกว่าจะเคยเห็นหลายๆคนนะเขามาถ่ายกันตรงนี้นะเป็นแลนด์มาร์คของ ของที่นี่เขาเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจ อ๋อหอชมวิว ขึ้นไปได้ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้ อ๋อตอนนี้ก็คือขึ้นได้เหมือนกันใช่ไหม อ๋อหอชมวิว ซึ่ง ก็คือ อ๋อพี่เขาบอกว่าเป็นหอชมวิวหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดขั้นมีห้าชั้นใช่ไหมคะ ห้าชั้น ก็คือ เห็นหลายคนน่ะที่มาถ่ายตรงนี้ก็คือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่แหละอย่างหนึ่งนอกจากช้างแล้วนะ เออเนี่ย นี่เยอะมาก น้องตรงนู้นอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะก็จะมีพี่เจ้าของเขา ดูแลอยู่นะ นี่ หอชมวิว โอเค ก็เดี๋ยว เดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนนะคะ เดินดูบริเวณรอบๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยมานะ ยังไม่เคยมาก็เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆก่อนจากการที่มาที่นี่นะคะ แต่ของหน่อยคือ เดี๋ยวดูดูรอบๆไปด้วยแล้วกันเนาะของหน่อยก็คือว่าหน่อยเป็นคนจอมพระ หน่อยก็จะเดินใช้เวลาเดินทางเนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากจากจากที่นี่ แต่ว่าคือจริงๆจากท่าตูมไปจอมพระมันไม่ได้ไกลนะคะ แต่ว่าเข้ามาที่นี่จะค่อนข้าง ลึกพอสมควรนะคะ ก็แนะนำให้ ใครมีรถยนต์ก็ขี่รถยนต์มานะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่อนข้างเงียบมากนะคะ ทุกคนเงียบมากๆ แล้วก็ ก่อนทางเข้านะคะ ทางเข้าก็คือจะเสียค่าเข้าด้วยนะคะ แต่ว่าหน่อยวันนี้หน่อยเสียที่ ยี่สิบ บาททำไมถึงเสีย ยี่สิบ บาท เพราะว่าพี่เขาบอกว่าไม่มีการแสดงช้างนะคะ ไม่มีการแสดงช้างก็เลยต้องเสียแค่ ยี่สิบ บาท แต่ถ้ามีการแสดงช้าง ก็ผู้ใหญ่นะ จะเสียอยู่ที่ประมาณ หกสิบ บาทนะคะ ทุกคนนี่หอ อันนี้คือข้างหลังนะ ข้างหลัง เอ้ยไม่ใช่ หกสิบดิ เสียอยู่ที่ ห้าสิบ เออ เดี๋ยวพูดอะไรวะ งง เสียอยู่ที่ ห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ ส่วนในส่วนของเด็ก อันนี้เดี๋ยวหน่อยจะตัดภาพไปที่หน่อยถ่าย ป้ายไว้นะคะ แต่ว่าเห็นพี่ที่เขาขายขายบัตรขายตั๋วนะ เขาบอกเขาบอกว่าไม่ได้มีการแสดงช้างมาประมาณ เป็นปีแล้วนะ เป็นปีแล้วตั้งแต่โควิดระบาดนะ แต่ว่าเราสามารถติดตามน้องช้าง ติดตามน้องช้าง ของ หมู่บ้านตะกาง หมู่บ้านช้างตรงนี้ได้ จากตามโซเชียลต่างๆนะคะ ที่เป็นพวกน้องจุ๊บแจง พายบัวบานหรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าพวก พี่ๆควานทั้งหลายอ่ะเขาเอาลงนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะหน่อยก็ ติดตามน้องจากตรงนั้นนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากอยากมาจริงๆก็ โหเหนื่อยว่ะ ร้อนด้วยตอนเนี้ย นี่ไงน้อง น้องน้องน้อง บรรยากาศภายในถ้าเท่าที่หน่อยอ่านดูก็จะเป็นพื้นที่ประมาณ พื้นที่ประมาณ ห้าร้อยไร่นะ ห้าร้อยไร่ก็วันนี้ เสียดายมากว่า <laughs> เงียบเป็นป่าช้าเลยจ้า ก็คือเจอช้างไม่กี่เชือกเองนะ ตั้งแต่เข้ามามีตรงนู้นเชือกหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีกสองสามสี่แล้วก็เจอที่แบบเขาเลี้ยงในบ้านปะปายนะคะ การแสดงช้างก็ไม่มีเลย เจอแต่รูปปั้นนะคะ ซะส่วนใหญ่นะ เออเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูในบรรยากาศดีกว่าถ้าจริงๆถ้าโควิดหายแล้วนะก็แนะนำให้ลองมาเที่ยวกันดูนะถ้าเดินทางจากกรุงเทพก็ออกเส้นสระบุรีโคราชบุรีรัมย์มาสุรินทร์ก็คือเป็นเส้นหลักก็คือไม่ได้ยากอะไรนะคะ นี่ ก็ยังคงคิดว่า <laughs> นอกจากช้างแล้วก็คงจะเป็น <laughs> หอชมวิวแค่ตรงนี้แหละ ที่เหลืออย่างอื่นก็คือร้อนมาก ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นที่แสดงหรือเปล่า นี่ <laughs> ขี่ช้าง เต็มไปหมดเลย คนน้อยด้วย นะ ทุกคน หูถ่ายยังไงให้แบบว่าไม่ร้อนก็ไม่รู้ เนาะ คือตรงนี้คืออะไรก่อนคืออะไรก่อนไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาขึ้นไปดู เขาก็ไม่น่าจะห่วงเนาะ เสียดายอะเนาะเสียดายที่แบบว่ามาแล้วก็ไม่ ไม่ได้ดู นี่ก็น่าจะเป็น ที่แสดงช้างหรือเปล่า หรือเปล่านะ เนี่ยทุกคน ย้อนแสงนะ สวยดีนะนี่นี่คือหลังคานะ ก็น่าจะเป็นที่แสดงช้างนะ คิดว่าแหละ ใช่แหละ เนี่ย นี่เลย <sighs> ร้อนมาก ทุกคนร้อนมาก ทุกคนเช็ดหน้ากล้องแป๊บ ร้อนมาก โอ้โห เหงื่อไหลไข่ย้อย นี่ ดูนะ นี่ย้อนแสงอะ โอ้มืด ตรงนี้ก็ได้นี่ น่าจะเป็นที่ จัดแสดงช้างหรือเปล่า น่าจะแต่ว่าถ้าหน่อยพูดผิด หรืออะไรยังไงก็ ขอโทษด้วยนะคะคือหน่อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า เงียบมาก เงียบสุดๆอ่ะทุกคนคือจริงๆอ่ะ <laughs> เงียบแบบไม่ต้องใส่แมสเลยก็ได้นะทุกคนนะเหมือนนักท่องเที่ยวจะมีแค่ <laughs> แค่ ที่หน่อยมากันหกคนอ่ะมีแค่แม่มีป้ามีพี่สองคนแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่า เงียบมากอ่ะ แม่ <laughs> เรียกระยะไกลคือเงียบอะเงียบเหมือนที่นี่คือบ้านของเราเลยอะ <laughs> ก็อยากจะสวดมนต์นะคะไล่โควิดเนาะเป็นการสวดมนต์ไล่โควิดเพื่อให้โควิดออกไปนะคะหน่อยจะได้มาดูช้างแบบจริงๆจังๆสักทีวันนี้ก็มาแบบ ผิดหวัง ผิดหวังมากๆเพราะว่า ไม่ได้เห็นการแสดงช้างนะคะเห็นแต่ พื้นที่ ซึ่งจะให้เดินแบบว่าห้าร้อยไร่ให้เดินทั้งหมดกับอากาศร้อนๆก็เดินไม่ได้นะคะพูดตรงๆว่าเดินไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยว จะขึ้นไปบนหอชมวิวแล้วกันเพื่อไปดูวิว เนาะ เพื่อไปดูวิวเพราะว่าก็มีคนขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะเดี๋ยวขออนุญาตไปหาที่ถ่ายรูปกับช้างก่อนเพราะว่า ถ้าเรา มาถึงที่นี่แล้วเราไม่ได้ถ่ายรูปกับช้างเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันโมเมนไหม ไป
อันนี้มันหมองอิหยังเขานี่
น่าจะเป็นหมองแสดงสาง คิดว่านะ
อืม
คือทุกคนร้อน ร้อนมากร้อนเวอร์
นี่ตรงนี้แหละ
นี่อ่าน่ารักชูเลยจะถ่ายรูปด้วย
เยี่ยมมองกล้องไหม
<laughs> น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ
ไม่มองกล้อง
น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ
เนี่ยหน้ามา ยิ้มเนี่ยยิ้ม
น้องยิ้ม
ยิ้มเนี่ยยิ้ม โอ้ยเอาใหม่ยิ้มหวานเนี่ย
อย่ายิ้มเอาใหม่ด้วย
ยิ้ม ยิ้มเนี่ยยิ้มก่อน
ควานบอกให้เอาใหม่
ยิ้ม
ยิ้มสวยๆ
โอเค
<laughs> โมเม
ใครจะลอดท้องก็ได้นะครับลอดท้องช้างนะครับ
โมเมโมเม
เสริมดวงเสริมบารมี
จับหน่อยก็จับหน่อย
ถ่ายรูปผลาดลอดได้เลยจะนั่งง่วงนะครับ
โมเม ช้างตัวเมียนะคะ
จะถ่ายรูปพระ
ติดตามน้องได้ที่โมเม elephant สุรินทร์นะคะ
ครับผม ช่อง YouTube คนติดตามยังไม่เยอะครับแค่สามหมื่นท่าน
ใช่ โอ้ เยอะแล้ว เชื่องมากเลยอ่ะ อิ่มน้องบอกอิ่มแล้ว มืดมาก
นอน
<laughs>
ไอ้ที่เขาไม่เขียวนอน ก็ให้นางมองไหน
ฮะ
ก็ให้นางมอง
บรูนะแต่ให้ถ่ายรูปได้อยู่
ก็ให้นางไหนอยู่
นี่
บ่กล้าโอ้
โอ้เสียงร้องใหญ่เลย ถ่ายรูปถ่ายรูปไหมถ่ายรูปปะ
ตัวหุ่นหอ
ถ่ายครับ
นี่ควานอันนี้ควานชื่ออะไรคะ
นี่ครับผมควานเขียวครับ
ฝากช่องเลยค่ะฝากช่องหน่อย
ช่องโมเม elephant สุรินทร์ครับ
ค่ะมีความน่ารักของน้องอยู่ในช่องใช่ไหมคะ
โมเม ครับผมแล้วก็จะเห็นความน่ารัก หลายๆอย่างหลายๆเรื่องอยู่ในโมเม อันนี้ยิ้มหวานนี่
ได้แล้ว ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน ควานเขียวโมเมจ๋า
ค่ะติดตามน้องได้
อันนี้เป็นชื่อเล่นของเธอครับชื่อจริงของเธอ ขวัญสุรินทร์
ขวัญสุรินทร์
ใช่ครับก็วันที่ห้านี้ก็จะจัดงานวันคล้ายวันเกิดของเธอ
อ๋อ อ๋อกี่ปีคะ
ที่ห้า จะครบสิบสี่ปีนี้ครับ
อู้
อันนี้เธอสิบสามปีก็ถึงวันที่ห้าก็
สิบสี่แล้ว
สิบสี่ที่ห้าตุลานี้ก็น้องๆช้างก็มาประมาณเกือบห้าสิบเชือก
สิบสี่อีกครั้ง โอ้
มีแต่ซุปตามา
ห้าห้าตุลานี้ใช่ไหม
ครับห้าตุลานี้
จัดที่นี่ อืม
ก็จะแต่งตัวแต่งชุดยูทูบเบอร์หลายๆช่องบางช่องก็ติดตามเป็นล้านบางช่องก็เป็นแสนนะครับ
อ่าฮะ อ๋อ มาได้
ก็ไม่พูดหมายถึงว่าที่เชิญมา
อ๋อ ที่เชิญมาคนนอกไม่มาไม่ได้ใช่ไหม
นะครับก็มี คนนอกก็มาเยี่ยมมาเยือนได้ครับนักท่องเที่ยวก็มาได้แต่พูดหมายถึงว่าภายใน
อ๋อ กี่โมงคะเนี่ย จะจัดงานเนี่ย
จัดประมาณแปดโมงครับ
อ๋อ แปดโมงเช้านะคะ
เป็นวันอังคาร ก็มีบัวบานน้องดาวมีซุปตา
พายบัวบาน จุ๊บแจงมีไหมอ่ะ
จุ๊บแจงไม่ได้มี
อ๋อ ไม่มี โอเค
จุ๊บแจงไม่มี
พายบัวบานก็มาด้วย
ครับบัวบานก็มา มาห้าสิบเชือกรถพ่วงก็
บัวบานกับดาว
รถพ่วงห้าหกคัน
อ
รถพ่วงก็คือแม่ลูกอ่อน
ืม อืม
อืมเป็นตาแซ่บเลย
ถ่ายรูปปะ ถ่ายรูปปะ
อืม
ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาก็บ่เฮ็ด
ถ่ายรูปให้หน่อย
เอา
สอง
ขาเขาขาขาไม่สวย รู้เว้ย รู้ ค่อยๆแม่ซ้อมไว้ก่อนครับซ้อมไว้ก่อน
กำลังนะคะ
เมจ๋าหันหน้ามา หันหน้ามาเยี่ยมหวานนะเม
กำลังจะ
อ่ะเยี่ยมหวานหน่อย
ลอดท้องช้างนะคะ
เยี่ยมหวาน เยี่ยมหวานนะ
ลอดท้องช้างเป็นค่าครูนะคะ
เยี่ยมหวาน
ที่อยู่ในนี้นะคะ
ครับ
ก็ทั้งหมด
ตอนนี้นะครับก็
เก้าสิบเก้าบาทนะคะ
นะครับ ม
ก็ถ้าใครอยากลอดก็
ี นะครับท่านผู้ชมนะครับนักท่องเที่ยวนะครับมาเยี่ยมมาเยือน
เป็นค่าครูให้กับ ควานแล้วก็ให้กับน้องด้วยนะคะ
มาเยี่ยมมาเยือน
อีกไหมได้ตีถึง
ประมาณนี้
นะคะ
โมเมก็
นี่
เป็นไงเม นี่ไงนี่ไง นี่ นะครับก็สวัสดีครับมาจากไหนครับ
มาจากจอมพระค่ะ
จอมพระนะครับก็เป็นคน
พี่เขาก็กำลังไลฟ์สดนะคะ ดูในช่องโมมี
จอมพระ
elephant
จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
เฮ้ย
โอ้จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ เออ
บอกว่ามันหย่อนแสงไง
นะครับเดี๋ยวก็จะ
ค่ะ
มาลอดท้องน้องโมเมนะครับ
ใช่แล้ว
เป็นการเสริมดวงเสริมบารมีนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านนะครับที่ มีความเชื่อนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะว่าช้างคือสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ลอด
ควานไลฟ์สดด้วยนะ
ช้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับเป็นสิ่งอะไรที่แบบดีนะครับกับตัวเรา นี่อันนี้นะฮะก็
โมเมโมเมโมเม
จะมาลอดท้องน้องโมเมโอเคครับก็เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ ท่านหนึ่งนะครับ
ดีจ้า
อ๋อ
ดีจ้าหน่อย โมเมดีจ้าหน่อย
มันตื่นเต้นมากเลยโมเม
จ้าหน่อย อุ้ยอุ้ยสิรอดได้อยู่ตี
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวาน
เมจ๋า อ่ะขออนุญาตครับเดี๋ยวก็มานั่งทางนี้ครับมานั่ง ขอพรนั่งอธิษฐานครับ นั่งลงครับขอพรนะครับอะไรที่ผิดศีลธรรมนะครับ แล้วก็ขอนะครับ
อ่ะหน่อยถ่ายไว้เดี๋ยวหน่อยจะถ่ายไว้ อันนี้ก็จะลอดท้องช้างนะคะก็จะต้องอ่าตามความเชื่อโบราณเนาะ
นี่เป็นวันดีด้วยอีกวันหนึ่ง
ตามความเชื่อโบราณก็อธิษฐานนะมีค่าครูแล้วก็อธิษฐานนะคะ
นะครับอธิษฐานนะครับ เอา นะครับเดินไปทางนี้
นะ
แง่ฮะ
ย้อนแสงนิดนึงเนาะ
เอออธิษฐานแบบไหนก็ขอให้สมดังปรารถนาดังความตั้งใจคิดสิ่งไหนก็ขอสม
นะ
ดังที่คิดนะครับก็ขอบารมีของช้างสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับปกป้องปกป้องไอรักษาบุญคุ้มครองนะครับ โอ้ก็จับตะขอเนี่ยเดินตามผมมา อันนี้ครับมานี่โอเคนี่เฮ้า
หมอยมันเป็นจับนะ
นี่
อ้าวพูดดู พูดไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ นี่ครับเดินทางหน้ามาพูดดู ไม่ต้องรีบนะครับ
นี่นะคะ
ไปทานไปด้วย
เป็นประเพณีการ
อ้าว
ลอดท้องช้างก็จะเป็นประมาณนี้ต้องจับ นี่นะคะ
บุดุม บุดุมบุ
น้อง
ดุมอ่ะ
ว่าง่ายนะคะ
ดูบน
ว่าง่ายมากว่านอนสอนง่ายมากน้องน่ารักด้วยนะคะ
ดูนี่ เยี่ยมมาก
พลายโมมี
พังครับพัง
โอ้พังตัวเมียต้องเป็นพังใช่ไหมคะ
เอา ใช่ครับตรงนี้เป็นพังดูดู
อ๋อโอเค
อ่ารอดนะครับรอดนะครับ
อ๋อความรู้ใหม่นะเนี่ยตัวเมียคือพัง
โอเค
ตัวผู้คือพายนะคะ
เดินมา เอาถือครับพูดถึงไหม เออ
เก่งมาก
ก็ทุกท่านนะครับมาทางนี้นะครับมา ลูบหัวช้างขึ้นนะครับ
เก่งมาก
นี่ลูกเนี้ย
แล้วก็
จะรู้สึกดีนะครับช้างเป็นสัตว์ใหญ่ ได้สัมผัสได้ลูบขึ้น เออ
นะ
เป็นไงครับ เป็นยังไง รู้สึกดีไหม
<laughs>
เออก็ช้างสัตว์ใหญ่ครับ
นั่งขึ้นหน่อยได้บ่เขาเขาสิรับน้ำหนักนู้นได้บ่คันนู้นขึ้นนั่งนั่ง
อืม
ห่วงหางด้วยพี่แหมม
อะไรนะครับ
คันนู้นนั่ง
อยากลอง อยากลองดูใช่ไหมครับไม่ลองไม่รู้นะครับ
ใช่ บ่คันต้นใหญ่น้อยเขาสิรับน้ำหนักได้บ่
รับได้ครับเพราะว่ายกมาแล้วอุ้มมาแล้วครับ
เอ้าไทยเนี่ย
มันเป็นความรู้สึกจังไดเวลาขึ้น
เป็นไงคะความรู้สึก
สูขึ้นเนาะ
อ๋อคืออ๋อ
เขาขึ้นนี่เฮา
เสียวเสียว
เมื่อกี้ลอดท้อง
เสียวแล้ว
เพราะว่า
ช้างก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดี
ใช่ไหมดีเนาะ
เออต้อง
บ่
เออต้อง
ลองค่ะลองลอง
บ่คันลงลูกเขาสิได้บอกสร้างขี้สร้าง
ลอง
ช้างขี่ช้างอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเราถ่ายให้นะครับเดี๋ยวผม อยากลองดูนะครับตอนนี้นะครับอยากลองดูว่า
ใช่ ช้างขี่ช้าง
โมเมจะอุ้มไหวไหม
ใช่ใช่
เมว่าจะไหวไหมเนาะ
อันนี้ อันนี้คนให้อุ้มน้ำหนักกี่ตันคะ น้ำหนัก
สิบกว่า
น้ำหนักกี่ตัน
อันนี้ชื่อพังอะไรเนี่ย
ฟังสาวสวย
เออนะครับ
พังบัวโรย
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ถือ
อ่ะ
ถือรอบก่อนนะครับขออนุญาตครับแล้วเราเราถ่ายตรงนี้ครับนี่ฮะนะมา
อ่ะ
ไปไปนู่นไปนู่น
ขออนุญาตนะ
ขออนุญาตครับถอย เดี๋ยวลงต้นนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูก่อน ก็คือประมาณอย่างนี้เข้าไปใกล้พยายามยกขาขวาขึ้นอย่างนี้ครับ
ใช่
เพราะว่าเขาจะมีแรงอุ้มขึ้นขยับขึ้นไปครับ
อุ้ย
อุ้ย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 
ขออนุญาตครับขยับขึ้นไป อีกนิดนึงครับเพื่อความปลอดภัยโอเค
<laughs> ช้างอุ้มช้าง
นั่งตรง
<laughs> ขาชิดชิดขาชิดชิดจะได้สวย
ยิ้มไว้ครับยิ้มเป็นธรรมชาติอย่าฝืนยิ้มนะครับ
สวยค่ะ
โอ้ยเมย์ค่อยๆปล่อย ตัวโดดลงคอขาพลิกครับ
ขอขึ้นบ้างได้ไหม
นี่
น่ารัก
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้น
เมย์หันหน้ามาถอย ไปเกียร์ถอยครับ
แขนมือฮอ
ต้องหัวลงครับ อ่ะจับเชือกครับ
ว้าว ตื่นเต
ตื่นเต้น้ค่ะครั้งแรกเลย
น
มาตั้งหลายครั้ง
แม่
ขอบคุณนะคะ
ไม่เคยขึ้น
แม่จ๋า
รถของกับ
อ่ะเก็บรางวัลพี่ครับ
อ่ะ คนเก่ง รางวัลคนเก่ง
แม่จ๋าแม่
<laughs>
เก่งเก่
ครับ
ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอรูปหน่อย ขอรูปหน่อย ขอรูปหน่อย
จับไป
เก่งมากค่ะ
ถ่ายคู่กันแม่จ๋าจ๋าด้วยแม่แม่จ๋าด้วย
รางวัล รางวัลคนเก่งค่ะ ค่ะ
เก็บอีกเก็บอีกท่านหนึ่ง
<laughs>
นี่
อ่ะ รางวัลสำหรับ น้องบอกอิ่มแล้ว
กินน้ำเงี้ยวน้
<laughs>
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บายบาย
ค่ะ โมมี
ขอบคุณนะครับนี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
น้อง friendly มากเลยค่ะ
โอ้ไม่เสียเที่ยว
ตื่นเต้น
มาหมู่บ้านช้างไม่ได้ถ่ายรูปกับช้างก็ยังไงเนาะมาไม่ถึง
<laughs> ใช่แล้ว
วันนี้มาถึงนะครับ
ต้อง มาถึงวันนี้ ค่ะ พี่แล้วตัวใหญ่ๆอย่างนี้เขา
ครับผม ตัวใหญ่ๆอายุใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
ก็เป็นช้างเพศผู้ก็จะใหญ่ไปตามอายุ
อ๋อ
นะครับและอีกอย่างก็เป็นช้างเพศผู้ก็จะใหญ่กว่าตัวเมียเพศเมีย
อ๋อทำไมเขา อ๋อเขาตัดงานแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนั้นคือเป็น ซีโร่ทันใจก็คือเป็นตัวเพศผู้แต่ไม่มีงา
อ๋อ
ถ้าเพศผู้ที่มีงาชื่อว่าเพศพายนะครับ
อ๋อ ความรู้ใหม่
แต่อันนี้ถ้าขนาดอย่างนี้เขาเรียกว่าเพศพัง บางเชือกเพศผู้แต่ไม่มีงาชื่อว่าซีโร่ไหมจะเป็นขนาดแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
ขนาด นะครับ
ถ้าเป็นตัวเมียเรียกพังใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเป็นตัวผู้เรียกพาย
ใช่ครับ
อ๋อ ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ กินแรงอ่ะกระเด็นเช็ดให้หน่อย เช็ดให้หน่อย <laughs> อ่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ อ่า ก็คือร้อนมากตอนนี้ ก็คือหลังจากที่เราก็ไปถ่ายรูปกับช้าง ทำกิจกรรมกับช้างนะคะ ก็คือพังโมเมนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็มาถ่ายรูปที่แลนด์มาร์คตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะ ก็ ก็คือร้อนอะเออร้อนแต่ก็คือคงไม่ขึ้นไปแล้วอะทุกคนเพราะว่า ร้อนมากนะคะเดี๋ยวหน่อยกดกล้องนี่ทุกคนคือสวย พูดเลยสวย สวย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 แต่ว่าร้อนก่อน ร้อนมากก่อนร้อนร้อนนะคะอ่ะเอาไปแบบเร็วๆเอาไปแบบเร็วๆคือตรงอนุสาวรีย์ช้างตรงนู้นนะคะหน่อยไม่ได้เดินไปนะคะทุกคน ไม่ได้เดินไปแล้วก็ไม่ได้ <laughs> ก็คงเห็นกันเท่านี้แต่ถ้าใครอยากที่จะมาก็มาไม่ยากมาง่ายๆมีป้ายมาตลอดทางนะคะทุกคนก็มากันเยอะๆแต่ว่าตั้งแต่โควิดมาก็อย่างที่บอกคือพี่เขาก็ไม่ได้จัดแสดงช้างมาเป็น เป็นเกือบเป็นปีแล้วแหละเออแต่ทีนี้ค่าเข้าตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรพอไม่ได้จัดแสดงช้างก็ ก็แค่ ยี่สิบบาท พอจัดแสดงช้างก็แค่ห้าสิบ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะก็มาเที่ยวกันเยอะๆสำหรับวันนี้ถือกล้องเที่ยวกันก็ ไปแล้วค่ะ ไปแบบ ร้อนๆไปแล้วบ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ